ให้เรารับใช้อย่างสัตย์ซื่อดีไหมครับ2พงศ์กษัตริย์บทที่2ข้อ9บอกว่าเมื่อข้ามมาแล้วเอลียากล่าวกับเอลีชาว่าบอกมาเถิดเราจะทำอะไรกับเจ้าได้บ้างก่อนที่เราจะถูกรับไปเอลีชาตอบว่าโปรดให้ข้าพเจ้าได้รับมรดกในฤทธิ์อำนาจของท่านเป็น2เท่าเอลีชาลาจากธุรกิจการงานของครอบครัวเพื่อจะเดินทางไปกับเอลียาและรับใช้ผู้เผยวจนะปีแล้วปีเล่าเอลีชาก็สัตย์ซื่อในการรับใช้เอลียาแม้ว่าสิ่งที่เขาทำดูไม่สำคัญและต่ำต้อยกว่าความสามารถของตนเองเขารับใช้เอลียาอย่างดีที่สุดอยู่เบื้องหลังการรับใช้ของผู้นำของเขาและในวันที่เอลียาถูกรับไปสวรรค์โดยพายุเขาขอรับการเจิม2เท่าของเอลียาพระเจ้าทรงประทานสิ่งที่ท่านขอเขามี การเจิม2เท่าของผู้นำของเขาและทำการอัศจรรย์2เท่าด้วยพี่น้องให้เราสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราทำดีไหมครับให้เราทำดีที่สุดณที่ที่พระเจ้าใส่เราไว้นะครับไม่ว่าพระเจ้าจะทรงใส่ท่านไว้ที่ไหนท่านจงเป็นคนทำที่ดีที่สุด และอย่าเกียจคร้านอย่าคิดว่าฉันไม่อยากจะอยู่ที่นี่หรือที่จริงท่านมีความสามารถมากกว่าตำแหน่งที่ท่านมีและรับผิดชอบอยู่ พี่น้องจงสัตย์ซื่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเวลาแห่งการเลื่อนขั้นกำลังจะมาถึงพระเจ้าจะทรงทำให้ท่านฉายแสงออกมาพระองค์จะทรงนำท่านออกมาจากหลังฉากเข้าไป สู่ต่อหน้าคนอื่นมันอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วสิ่งดีกำลังจะไล่ตามท่านท่านจะรับกำลังเกินธรรมชาติจากพระเจ้าเหมือนเอลิชาที่รับการเจิม2เท่าของเอลียาอย่างทันทีท่านจะเห็นความโปรดปรานการเพิ่มพูนและโอกาสที่ไม่เคยเห็นมาก่อนพี่น้องจงสัตย์ซื่อรับใช้พระเจ้ารับใช้ผู้นำและคนรอบข้างของท่านไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรทำดีที่สุดนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเตรียมพระพร2เท่า ให้แก่ผู้ที่สัตย์ซื่อและไม่เลิกลาแม้มีโอกาสจะยกธงขาวขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงพาพวกเรามาถึงจุดปัจจุบันในชีวิตและพระองค์จะทรงนำการเพิ่มพูนเข้ามาในชีวิตของเราในอนาคตความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่กำลังจะมาพอเราตัดสินใจที่จะสัตย์ซื่อในการทำงานในการรับใช้ณจุดที่เราอยู่ตอนนี้ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรครับ